ครับสวัสดีครับผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดีครับผม วันนี้ ผมพามาชมที่ดินหนึ่งแปลง พร้อมบ้านด้วยพร้อมบ้านพร้อมบ้าน บ้านอยู่ด้านหลังผมเลยนะครับ วิวเขาสวยๆ ที่สำคัญโฉนดคุดแดงราคาไม่แพงครับสำหรับคนที่มีงบ ไม่เยอะมากนะฮะ มีงบพอประมาณ แปลงเนี้ยในเนื้อที่สองร้อยตารางวาโฉนดคุดแดงน้ำไฟพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วบ้านเลขที่ก็เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมพามาชมเลย นะครับกับกล้องนี้ อันนี้ครับเป็นบรรยากาศ รอบๆรอบๆแปลงนะรอบๆบ้านเพื่อนบ้านไม่ต้องห่วงฮะเกินสิบกว่าหลังละ เกินสิบกว่าหลังละเดี๋ยวให้ดู อ่า อันนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เขาเตรียมครับ บางคนก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่นี่เลยอ่าบ้าน คุณแม่จันลูกค้าผม นะให้ดูครับแปลงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ย สองร้อยตารางวานั่นแหละเออ ครับในเนื้อที่สองร้อยตารางวา นะครับมีบ้าน บ้านเนี่ย ใน ตารางเมตรเนี่ยประมาณสี่คูณแปด นะครับ สี่คูณแปด สี่คูณแปดก็สามสิบสองตารางเมตร นะครับสามสิบสองตารางเมตรเนี่ยเรามีพื้นที่ใช้สอยจริงๆเนี่ยประมาณหกสิบกว่าเพราะมีด้านบนมีเทอเรสด้วย นะ และมีการรอบๆบ้านนะฮะก็จะมีปลูก มะม่วงไว้แล้วนะมีมะม่วงแถมไว้ประมาณเกือบ ยี่สิบต้นได้ นะมีมะม่วงมีหูกระจงนะแล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ด้านนี้อีก นะครับเราจะขยายครัวออกมาก็ได้ นะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยเราจะขุดบ่อ ปลูกได้อีกประมาณหลังนึงนะสองร้อยตารางวานี่ใหญ่นะ สองร้อยตารางวาเนี่ยถ้าเทียบแล้วประมาณยี่สิบคูณสี่สิบนั่นแหละ ยี่สิบคูณสี่สิบอันนี้ไฟฟ้าขอแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเสียงกล้องนิดนึงนะ อ่า ด้านในนะครับจะเป็นสไตล์ loft ปูกระเบื้องขัดมันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามีระบบระบายอากาศให้ด้วยนะครับอ่าอันนี้คือ ห้องน้ำห้องน้ำเป็นประมาณนี้ ห้องน้ำเป็นประมาณนี้นะครับสุขภัณฑ์ติดตั้งแล้วเราจะแต่ง อะไรเพิ่มก็ได้นะครับ อ่าห้องน้ำเนี่ยประมาณ สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับตัวตัวห้องน้ำ นะเดี๋ยวเราจะมากั้นห้องหรือเราจะกั้นห้องอีกสักหน่อยก็ได้ นะเดี๋ยวผมพามาดูข้างบน อ่าไว้นิดนึง ด้านบนนะฮะจะเป็น terrace ด้านบนเป็น terrace โครงสร้างนะฮะอันนี้ปลูกมาเกือบปีแล้ว ปลูกมาเกือบยังไม่มีใครเคยอยู่ นะไม่มีใครเคยอยู่อ่ะให้ดูบรรยากาศ กลางคืนเนี่ยอ่า นะครับ ขึ้นมา สังสรรค์ นะครับ ชมบรรยากาศ สวยๆแบบนี้ได้ อ่าให้เห็นกันไปเลยนะครับ บรรยากาศประมาณนี้เลยครับเปิดกล้องกว้างนิดนึง นั่นแหละ ก็จะเห็นเพื่อนเพื่อนบ้านหลายๆคน ที่เขามาอยู่กันแล้วนะ ที่เขามาอยู่กันแล้วนะ นะวิวเขาสวยๆแบบนี้อาซูมดูเขาด้วย เปิดเขาให้นะครับ ประมาณนี้เลยโอ้สวยมาก สวยนะ นะตั้งอยู่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเขตติดต่ออู่ทองเขตติดต่ออู่ทองนะครับในเนื้อที่สองร้อยตารางวา บ้าน ใหญ่นะสามสิบกว่าตารางเมตรสามสิบสองตารางเมตรเนี่ยใหญ่มีแบบแปลนบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับมีแปลนบ้านมีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วแปลงนี้นะครับผมขอขายยกพร้อมบ้านห้าแสนห้า ห้าแสนห้า ห้าแสนห้าสองร้อยตารางวาน้ำไฟพร้อมเรียบร้อย นะครับฟรีโอนฟรีทุกค่าใช้จ่าย นะครับจะบอกว่างดต่อรองไม่เป็นไรเดี๋ยวมาคุยที่หน้าแปลงถ้าชอบ มันพร้อมอยู่มันพร้อมอยู่นะครับคิ้วกระเป๋ามาใบเดียวนะครับจบเลย นะครับคิ้วกระเป๋ามาใบเดียวจบเลยห้าแสนห้า นะสวยมาก ดูรอบๆอีกครั้งไหมผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดี เดี๋ยวพบกันแปลงต่อไป นะวันนี้ จบเพียงแค่นี้อ่าแล้วมาดูที่จริงดีกว่า นะครับ ขอกราบขอบคุณครับ